สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามาพูดถึงหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงอิทธิพลของกองทัพอากาศจีน นั่นคือ Shenyang J สิบเอ็ด หรือที่รู้จักกันในชื่อ Flanker L ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลเครื่องบินรบที่ผลิตในจีนโดยอิงพื้นฐานจากสุคอย เอส ยู ยี่สิบเจ็ด ของรัสเซีย แต่ต่อมาก็พัฒนาจนกลายเป็นระบบอาวุธที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นในการเสริมความแข็งแกร่งของ PLAAF ประวัติและที่มาของโครงการ J สิบเอ็ด History and Origin เครื่องหมายตัวหนอน สามร้อย คำ ในช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จีนต้องการเสริมศักยภาพทางอากาศ จึงเลือกซื้อ เอส ยู ยี่สิบเจ็ด จากรัสเซีย สามสิบหก ลำ และ สุ ยี่สิบเจ็ด ยู บี เค อีก สี่สิบสอง ลำระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ได้มีข้อตกลงมูลค่า หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์กับโรโซโบโรเน็กปอร์ตเพื่อให้จีนผลิตสุ ยี่สิบเจ็ด ยู บี เค ในประเทศภายใต้ลิขสิทธิ์โดยใช้ชุดชิ้นส่วนจากโรงงานรัสเซีย เครื่อง J สิบเอ็ด ลำแรกออกบินทดสอบในเดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่พบปัญหาการประกอบจึงต้องขอความช่วยเหลือด้านเทคนิคจากรัสเซียเพื่อปรับปรุงคุณภาพ เมื่อปี สองพัน เป็นต้นมาเริ่มผลิต J สิบเอ็ด เอ โดยใช้ชิ้นส่วนในประเทศมากขึ้น และในปี สองพันสี่ ได้มีการพัฒนา J สิบเอ็ด บี อย่างอิสระส่งผลให้การร่วมผลิตกับรัสเซียสิ้นสุดลง การดัดแปลงพื้นฐานจาก เอส ยู ยี่สิบเจ็ด สู่ J สิบเอ็ด Design and Modification เครื่องหมายตัวหนอน สองร้อย คำ J สิบเอ็ด ใช้โครงสร้างเดียวกับ เอส ยู ยี่สิบเจ็ด คือเครื่องยนต์ สอง ตัวและมีเอกลักษณ์หางแยก Twin Tail เหมาะกับภารกิจควบคุมอากาศ Air Superiority ใน J สิบเอ็ด เอ ยังใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์จากรัสเซีย ทว่ามีการติดตั้ง เอ็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง วีราดาที่ซ้ำซ้อนจากรุ่นเดิม J สิบเอ็ด บี และเวอร์ชั่นที่มีระบบจีนแท้ J สิบเอ็ด บี Indigenous Variant เครื่องหมายตัวหนอน สามร้อย คำ J สิบเอ็ด บี ล้ำสมัยมากขึ้นโดยใช้ระบบจีนแท้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเรดาร์ Type หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ระบบควบคุม Flight Digital Fly by Wire cockpit แบบ Glass Cockpit และระบบไฮดรอลิก เชื้อเพลิง ควบคุมอากาศ โครงสร้างเบาใช้วัสดุคอมโพสิตผลจากลดน้ำหนักที่ช่วยให้การบินมีประสิทธิภาพและความคล่องตัวดีกว่าเดิม ขีปนาวุธที่ติดตั้งได้มีทั้ง ที แอล สิบสอง ที แอล แปด บี และในเวอร์ชั่นปรับปรุง J สิบเอ็ด บี จี มี ที แอล สิบห้า ที แอล สิบ เอ อี เอส เอ Radar Helmet Mount Sight และระบบเตือนภัยขีปนาวุธ เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอส ระบบเครื่องยนต์และคุณสมบัติประสิทธิภาพ Engine and Performance เครื่องหมายตัวหนอน สองร้อยห้าสิบ คำ J สิบเอ็ด เริ่มต้นใช้เครื่องยนต์ Layoga เอ แอล สามสิบเอ็ด เอฟ จากรัสเซีย แต่ต่อมาได้พัฒนาเป็นเครื่องยนต์จีน ดับเบิลยู เอส สิบ เอ ไทยแห่งตั้งแต่ปี สองพันสอง ถึง สองพันสี่ ดับเบิลยู เอส สิบ เอ มีการพัฒนาเรื่อยๆ โดยในปี สองพันเก้า เริ่มใช้ใน J สิบเอ็ด บี Block ศูนย์สอง แม้เริ่มแรกจะมีอายุใช้งานต่ำเพียง สามสิบ ชั่วโมงเทียบกับ เอ แอล สามสิบเอ็ด เอฟ ที่ใช้ได้นานกว่า สี่ร้อย ชั่วโมง คุณสมบัติการบิน ทำความเร็วสูงสุดแมท สองจุดสามห้า ระดับความสูงปฏิบัติการสูงถึง หกหมื่นสองพัน ฟุต ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลเมตร ระยะบินกว่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมล์ เครื่องหมายตัวหนอน สามพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร และแรงเหนี่ยวสูงสุด เก้า กรัม อาวุธและพานกิจการปฏิบัติ Armament and Mission Role เครื่องหมายตัวหนอน สองร้อย คำ J สิบเอ็ด ติดตั้งอาวุธภายในได้แก่ปืนดอกจันดอกจัน จี เอส เอช สามสิบถึงหนึ่ง ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ดอกจันดอกจันพร้อมกระสุน หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด และมี สิบ จุดแขวนข้างลำตัว Hardpoint รองรับขีปนาวุธหลากหลาย เช่น ที แอล สิบสอง ที แอล แปด อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด อาร์ เจ็ดสิบสาม ระเบิดไร้ไกด์และจรวดไม่ใช้นำทาง หน้าที่หลักได้แก่การปกป้องอากาศ Air Superiority สนับสนุนภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน ภารกิจระยะไกล บี วี อาร์ และความยืดหยุ่นตามยุทธวิธีสมัยใหม่ เหตุการณ์สำคัญและการปฏิบัติงานจริง Operational Highlight เครื่องหมายตัวหนอน สองร้อย คำ จีนมี J สิบเอ็ด จำนวนถึงประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ลำครองความสำคัญในกองทัพอากาศจีน PLAAF หนึ่งในเหตุการณ์ที่มีชื่อเสียงคือการขัดขวางเครื่องบินลาดตระเวน พี แปด โพไซดอนของกองทัพเรือสหรัฐเหนือทะเลจีนใต้ J สิบเอ็ด เดินผ่านมาใกล้มากจนเห็นท่อปล่อยไอและหัวทาง เฉียง แข่งขันเชิงสัญลักษณ์ ในการฝึกแฟลคอนสไตร์ร่วมกับไทยเมื่อปี สองพันสิบห้า เครื่อง เจ เอ เอส สามสิบเก้า กริปเปนของกองทัพอากาศไทยทำคะแนนเหนือกว่า J สิบเอ็ด ในภารกิจ บี วี อาร์ ทำลาย J สิบเอ็ด ได้ สี่สิบเอ็ด ลำขณะที่เสียกริปเปนเพียง เก้า ลำ มองไปข้างหน้า J สิบเอ็ด ดี และอนาคต Future J สิบเอ็ด ดี and Beyond เครื่องหมายตัวหนอน สองร้อย คำ J สิบเอ็ด ดี คือรุ่นอัปเกรดที่น่าจับตา จะติดตั้ง เอ อี เอส เอ Radar โครงสร้าง อาร์ ซี เอส ลดการตรวจจับ Stealth Profile เครื่องยนต์พุ่งแรงแบบ Thrust Vectoring และรองรับขีปนาวุธใหม่เช่น วาย เจ สิบสอง และ พี แอล ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับ พี แอล สิบห้า ที่มีช่วงยิงไกลเครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร J สิบเอ็ด ดี จะเป็นเครื่องบิน สี่บวกบวก ใช้งบและบำรุงรักษาถูกกว่า เจ ยี่สิบ แต่ประสิทธิภาพการตรวจจับและระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำหอไหน อา น่าจะเป็นพันธมิตรทางอากาศหลักของจีนในอีกหลายสิบปีข้างหน้า สรุปและบทสรุป Conclusion เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งร้อยห้าสิบ คำ สรุปสั้นๆ Shenyang J สิบเอ็ด คือเส้นทางจากการผลิตตามลิขสิทธิ์ของสุคอย เอส ยู ยี่สิบเจ็ด สู่การพัฒนาเครื่องบินรบที่ใช้เทคโนโลยีจีนแท้เกือบทั้งหมด เช่น J สิบเอ็ด บี และกำลังพัฒนาไปสู่รุ่นล้ำยุคอย่าง J สิบเอ็ด ดี เครื่องบินนี้ไม่เพียงแค่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองทางทหารของจีน แต่ยังเป็นหัวหอกที่สำคัญในการปกป้องอวกาศและดำเนินภารกิจทางยุทธศาสตร์ในอนา